สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นหิมะกันนะครับวันนี้ บรรยากาศเย็นๆครับ โอ้โห บรรยากาศหิมะนะฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม โอ้หนาวหนาวหนาวหลังจากเล่นหิมะเสร็จก็ไปเข้าเรียนต่อฮะตอนนี้มือเย็นมากครับมือแดงหมดแล้วฮะ หิมะเย็นมากครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนนะฮะ สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยนะครับผม โอ้โหแม่นมันขึ้นแหล่เอาอกโลครับมันนี่ขาวปื้อๆเลย เบิ้งครับนี่เจ้าเด็ดปั่นหุ่นใดเลยนี่ ของแท้ดีโอ้ขาวๆเลย โอ้ย นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะฮะ เช้าวันจันทร์กับหิมะนะฮะวันนี้ หิมะตกปล่อยๆนะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิ ติดลบที่หนึ่งองศานะฮะ โอ้เต็มหัวเลยครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ หิมะปล่อยๆนะครับ คนก็ กางร่มกันหมดครับ วันนี้ก็มาเรียนเหมือนเดิมนะฮะ ชีวิตประจำวันนะครับ ครับตอนนี้หิมะก็เริ่มแรงเรื่อยๆแล้วฮะ ยิ่งช่วงเที่ยงนี้ก็ หนักกว่านี้ฮะ ไม่รู้ว่าจะเต็มถนนเต็มต้นไม้เปล่า เราดูกันช่วงเที่ยงฮะโอ้โห เข้าตาด้วย ควันก็ออกปากเลยฮะ บรรยากาศไปเรียนช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นหิมะตกวันแรกนะฮะ ดูครับ ขาวเต็มเลย ก็เข้าเข้าเรียนนะฮะ การเข้าเรียนก็เข้าเรียนตอนแปดโมงยี่สิบนะครับ นี่เราก็ไปห้องเรียนแล้วนะครับ เต็มหัวเลยฮะ หัวเต็มหน้าหมดเลย นี่คือบรรยากาศข้างใน ดูบรรยากาศด้านนอกครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงสิบห้าแล้วนะฮะ อยู่ในห้องเรียนเรียบร้อยครับ คนก็หนาวกันทุกคนนะฮะ
หนาวมากเลยครับ
ใส่เสื้อตัวเล็กไม่ได้ครับต้องเสื้อตัวใหญ่อย่างเดียว
นี่มาเรียนครับหิมะตก
อาหารเช้าครับ นี่ทุกวันครับผม ไปดูบรรยากาศ บรรยากาศครับ ไม่อยู่ ไปบอก ตอนนี้ก็เป็น พัก ระหว่างเรียนนะฮะ พักครึ่งพักครึ่ง ตอนนี้พักครึ่งเราก็จะไป ข้างนอกกันนะครับไปดูหิมะกัน ไปดูหิมะกันด้านนอกนะฮะตอนนี้ตกแรงนะฮะ ไปครับ มีคนมาเล่นหิมะเยอะระวังลื่นนะฮะ ลื่นลื่น ดูรถครับ ดูบรรยากาศนะฮะ ดูครับ บรรยากาศดีมากเลย เย็นนิดนึงนะฮะ คนก็มาถ่ายรูปกัน
สองตัวคือ
นะฮะ
หนาวครับหนาวหนาว
วัยรุ่นจีนแดงนะครับ
ติดตามนะครับเพจวัยรุ่นจีนแดง
ครับวันนี้เรามาเล่นหิมะกันนะครับวันนี้ บรรยากาศเย็นๆครับ โอ้โห ปีนี้เป็นหิมะที่ ตกหนักนะฮะก็หนักกว่าปีที่แล้วอยู่ นี่นี่กำลังเล่นหิมะครับผม เบิ่งไว้เบิ่งไว้ เย็นครับเย็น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 หลายครับเย็นหลาย โอ้ยโอ้ย นี่ ไปไปไป เอามาครับเราจะมาดูหิมะกันนะครับ นี่เป็นหิมะที่ตกหนักมากนะฮะ บรรยากาศสวยงาม ดูครับเบิ่งไหมครับเบิ่งไหม เย็นหัวไหมหัวไหม โอ้หนาวหนาวหนาว ของแท้ดีของแท้ครับโอ้โหโอ้เนี่ย โอ้ ดังกูดังกู อ่ะ ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศหิมะนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม เด็กตา เฮ้ยส่งไอ้กูด้วย ดูครับเราจะเอาหิมะไปฟาดกันนะครับ นี่ โอ้ย สงครามหิมะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วครับหลังจากเล่นหิมะเสร็จก็ไปเข้าเรียนต่อฮะ ตอนนี้มือเย็นมากครับมือแดงหมดแล้วฮะ หิมะเย็นมากครับผม ไปเข้าเรียน ต่อใน ช่วงครึ่งหลังครับผม เข้าเรียนแล้วครับ โอเคครับผมเขาเรียนต่อฮะ ให้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศหิมะตกนะฮะ เรากำลังไปเล่นหิมะกันนะครับผม หิมะของจริงเลยฮะงานนี้ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนนะฮะ ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยนะครับผม นี่
ไงครับเป็นไง
ได้ snowman นะครับ snowman มันก็แหละ โอ้ยขาวอกโลครับมันนี่ขาวปื้อๆเลย เบิ้งครับนี่เจะเด็ดปั่นหุ่นใดเลยนี่ ของแท้ดีโอ้ขาวๆเลย ไปเรียนในช่วงค่ำนะครับ หิมะเต็มพื้นเลยครับ มา หิมะครับผม เอ้าเตะ มาในช่วงหกโมงเย็นนะฮะโอ้โห โคตรเยอะครับ ของจริงเลยฮะของจริงเลย ทั้งหลายทั้งหนาว เนี่ยแหละ ดูครับดูครับดูลานกว้างฮะ หิมะจะชัดเลย
สวัสดีครับทุกคน
หิมะแบบชัดแจ๋วเลยฮะ
ตอนนี้ก็เวลาหกโมงแล้วนะฮะ
ดูหกโมงครับ
หิมะก็ยังไม่หยุดตกเลยนะ
โอ้ก็ยังเหล่งมานะฮะหิมะก็ยังเหล่งอยู่ครับ มาดูพรุ่งนี้ครับจะเหลือไหม ครับ เย็นครับวันนี้
ติงติงตะติงติง
หิมะหิมะหนาวแห้ง
โอ้ยมันยังพังเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ยมอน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 
แง่เก่าๆเว้ย
ไปเช่น